สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับกำลังรับฟังรายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ รายการดีๆนะครับที่จะนำสาระน่ารู้ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับคดีปกครองนะครับ รวมไปถึงศาลปกครองด้วยนะครับ ที่จะมอบความรู้ให้กับทุกท่านนะครับ ในหลายด้าน และในวันนี้นะครับพวกเราเองเนี่ยก็มีอุทาหรณ์คดีนะครับ ซึ่งเป็นอุทาหรณ์คดีที่เกิดขึ้นจริงนำมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ เพื่อเป็นอุทาหรณ์ในการใช้ชีวิตและรวมไปถึงการทำงานด้วยครับ
ครับ
วันนี้นะครับทุกท่านอยู่กับกับผมครับนายธีรพงศ์บุญทองนะครับ และน้องแบงค์นะครับ
สวัสดีครับพี่ต้นตาลครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับกับผมครับนายธนพงศ์ศรีราวงศ์ครับเจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ครับ
ครับและในวันนี้นะครับผมนะครับและน้องแบงค์นะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะครับจะมาร่วมกันนะครับพูดคุยเล่าเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นจริงนะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับและเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยเราก็จะทิ้งเรื่องราวที่น่าสนใจให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันด้วยนะครับ
ครับ
ครับเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งได้บุกรุกในที่สาธารณะนะครับเดี๋ยวที่มาที่ไปของเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวให้น้องแบงค์เกริ่นกันให้ฟังกันสักเล็กน้อยก่อนครับ
ครับ พูดถึงเรื่องผู้ใหญ่บ้านนะครับหลายท่านคงเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่ายากกว่าการได้มาคือการรักษาไว้นะครับ
ครับ
ซึ่งในที่นี้นะครับจะขอกล่าวถึงการได้มาซึ่งตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านที่กว่าจะเข้ามาดำรงตำแหน่งได้เนี่ยนะครับก็ต้องผ่านหลายด่านตั้งแต่ด่านการตรวจสอบคุณสมบัติ โดยต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ และต้องชนะการรับเลือกโดยได้รับคะแนนสูงสุดจากประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกในเขตท้องที่นั้นๆอันเป็นการมอบความไว้วางใจและความเชื่อมั่นให้ทำหน้าที่ในการปกครองดูแลลูกบ้านครับพี่ต้นตาล
ครับเราก็จะเห็นว่าหลายๆครั้งนะครับแต่ละหมู่บ้านเวลามีการเลือกผู้ใหญ่บ้านเกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดกันเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ครับมีการหาเสียงกันเรียกได้ว่าดุดันกันทีเดียว
ครับ แน่นอนว่านะครับไม่ใช่ได้รับเลือกมาแล้วผู้ใหญ่บ้านนะครับจะทำหน้าที่หรือประพฤติตนอย่างไรก็ได้นะครับ
ครับ
หากแต่ต้องรักษาตำแหน่งดังกล่าวไว้ด้วยการปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดผลดีแก่ราษฎรมีความซื่อสัตย์สุจริตเคารพกฎหมายและเป็นแบบอย่างที่ดีไม่กระทำการที่เป็นเหตุให้ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามอันจะทำให้พ้นจากตำแหน่งครับเป็นต่าง
ครับก็อย่างที่น้องแบงค์กล่าวก็กล่าวได้ถูกต้องเลยล่ะครับ
ครับโดยเราจะขอพูดถึงคอลัมน์ระเบียบกฎหมายหน่อยนะครับ
ครับ
จะกล่าวถึงเหตุหรือลักษณะต้องห้ามที่อาจทำให้ผู้ใหญ่บ้านพ้นจากตำแหน่งตามพระราชบัญญัติปกครองท้องที่พระพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ กรณีตามมาตรา สิบสอง วงเล็บ สิบ ที่กำหนดว่า ไม่เป็นผู้เคยต้องรับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุด เว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหุโทษ และยังไม่พ้นกำหนดเวลา สิบ ปี นับแต่วันพ้นโทษครับ และกรณีตามมาตรา สิบสอง วงเล็บ สิบเอ็ด ที่กำหนดว่า ไม่เป็นผู้เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำการผิดเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยป่าไม้ กฎหมายว่าด้วยป่าสงวนแห่งชาติ กฎหมายว่าด้วยการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า กฎหมายว่าด้วยอุทยานแห่งชาติ กฎหมายว่าด้วยศุลกากร กฎหมายว่าด้วยอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิดดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน ในฐานความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนนั้นนะครับ เครื่องกระสุนปืนหรือวัตถุระเบิดที่นายทะเบียนไม่อาจออกใบอนุญาตให้ได้ กฎหมายว่าด้วยที่ดินในฐานความผิดเกี่ยวกับที่สาธารณประโยชน์ กฎหมายว่าด้วยยาเสพติด กฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้ง และกฎหมายว่าด้วยการพนันในฐานความผิดเป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนักครับพี่ต้นตาลครับ
ครับก็มีหลายมาตราเลยนะครับที่เกี่ยวข้องครับครับ
ใช่ครับ ทั้งนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าถ้อยคำตามมาตรา สิบสอง วงเล็บ สิบ และวงเล็บ สิบเอ็ด นะครับ
ครับ
กรณีไม่เคยต้องรับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุด กับกรณีไม่เป็นผู้เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุด ว่ากระทำการผิดในเรื่องตามที่กำหนดนั้นนะครับ มีความแตกต่างและเป็นคนละกรณีกันนั่นเองนะครับ
ครับ
ซึ่งคดีพิพาทนะครับที่พวกเราสองคนนะครับนำมาเสนอในวันนี้นะครับ เป็นกรณีผู้ใหญ่บ้านไปกระทำความผิดอาญาเหตุบุกรุกเข้าไปยึดถือครอบครองลำเหมืองสาธารณะครับ
ครับ
โดยให้การรับสารภาพศาลท่านจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งและโทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้ครับ
ครับ
กรณีผู้ใหญ่บ้านนะครับถูกศาลจังหวัดตัดสินว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับที่สาธารณประโยชน์แต่โทษจำคุกให้รอการลงโทษเช่นนี้ การที่ผู้ใหญ่บ้านอ้างเหตุว่าคำสั่งให้พ้นตำแหน่งเป็นการพิจารณาจากผลการดำเนินคดีอาญาโดยไม่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยก่อน อีกทั้งตนยังไม่ได้ถูกจำคุกจริงยอมไม่เป็นเหตุให้ขาดคุณสมบัติคำสั่งของนายอำเภอที่ให้ตนพ้นจากตำแหน่งจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายจะรับฟังได้หรือไม่ครับพี่ต้นตาลครับ
ครับนี่ก็เป็นข้อโต้แย้งที่ผู้ใหญ่บ้านได้ให้การทักท้วงนะครับว่าตนนั้นยังไม่ความผิดยังไม่ถึงที่สุดก็ยังไม่ผิดจริงไม่สมควรที่จะทำให้พ้นจากตำแหน่งใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ครับเรื่องราวของคดีนี้นะครับมีอยู่ว่า ในระหว่างที่ผู้ฟ้องคดีนะครับดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านและกำนัน ได้ถูกดำเนินคดีอาญาโดยศาลจังหวัดมีคำพิพากษาว่าผู้ฟ้องคดีกับพวกร่วมกันบุกรุกเข้าไปยึดถือครอบครองลำเหมืองสาธารณะซึ่งเป็นที่ดินของรัฐประเภทสาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ประชาชนใช้ร่วมกันจึงมีความผิดตามประมวลกฎหมายที่ดินผู้ฟ้องคดีนะครับก็ให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุให้บรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุกหกเดือนและปรับ สามพัน บาทครับ โดยโทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้มีกำหนดระยะเวลาสองปีและศาลจังหวัดได้มีหนังสือสำคัญเพื่อแสดงว่าคดีถึงที่สุดแล้วครับ ต่อมาครับนายอำเภอได้มีหนังสือหารือคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้ฟ้องคดีไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด และได้มีหนังสือแจ้งให้ผู้ฟ้องคดีทราบข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวโดยให้โต้แย้งแสดงพยานหลักฐานของตน หลังจากนั้นนะครับนายอำเภอได้มีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีพ้นจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านและกำนัน โดยให้เหตุผลว่าผู้ฟ้องคดีเป็นผู้เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดตามประมวลกฎหมายที่ดิน ถือว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยที่ดินในฐานความผิดเกี่ยวกับที่สาธารณประโยชน์ จึงเป็นผู้ขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามของการเป็นผู้ใหญ่บ้านตามมาตรา สิบสอง วงเล็บ สิบเอ็ด ประกอบกับมาตรา สิบสี่ วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง แห่งพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับได้อุทธรณ์คำสั่งให้พ้นตำแหน่งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดยกอุทธรณ์จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองครับ โดยยื่นฟ้องนายอำเภอซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งและผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง เพื่อขอให้เพิกถอนคำสั่งของนายอำเภอและผู้ว่าราชการจังหวัดดังกล่าวรวมทั้งให้ผู้ฟ้องคดีกลับคืนสู่ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านและกำนันตามเดิมครับ คดีนี้นะครับผู้ฟ้องคดียื่นฟ้องขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งของนายอำเภอที่ให้ตนพ้นจากตำแหน่งเมื่อพ้นกำหนดเวลาการฟ้องคดีที่จะต้องยื่นฟ้องภายใน เก้าสิบ วันนะครับนับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดีตามมาตรา สี่สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับส่วนการฟ้องขอให้เพิกถอนคำสั่งของผู้ว่าที่วินิจฉัยให้ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดียังอยู่ภายในกำหนดเวลาดังกล่าวศาลปกครองชั้นต้นจึงรับคำฟ้องในส่วนนี้ไว้พิจารณาและต่อมาได้พิพากษายกฟ้องครับโดยมีคำวินิจฉัยว่า คำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ให้ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีชอบด้วยกฎหมายแล้ว การให้ผู้ฟ้องคดีพ้นจากตำแหน่งจึงชอบแล้วนั่นเองครับ เรื่องราวก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ เมื่อผู้ฟ้องคดีนะครับได้ฟังคำพิพากษาจากศาลปกครองชั้นต้นแล้วนะครับ จึงได้ยื่นอุทธรณ์คดีต่อศาลปกครองสูงสุดครับพี่ต้นตาล
ครับก็เมื่อผู้ฟ้องคดีนะครับได้ยื่นอุทธรณ์นะครับเราก็ต้องมาดูกันก่อนนะครับน้องแวงว่าในคดีนี้เนี่ยมีประเด็นที่จะต้องพิจารณาว่าอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
ซึ่งคำสั่งของผู้ว่าเนี่ยที่ให้ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีนะครับเนื่องจากเห็นพ้องด้วยกับนายอำเภอเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือยังนะครับ
ครับ
โดยเมื่อคำสั่งของผู้ว่าที่ให้ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีมีผลเป็นการยืนยันคำสั่งของนายอำเภอการที่จะวินิจฉัยว่าคำสั่งของผู้ว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นั้นนะครับจำต้องวินิจฉัยให้ได้ความเสียก่อนนะครับว่าคำสั่งของนายอำเภอที่ให้ผู้ฟ้องคดีพ้นจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านและกำนันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ครับเดี๋ยวศาลปกครองสูงสุดนะครับจะพิพากษาไว้ว่าอย่างไรเดี๋ยวเราอุบกันไว้ก่อนเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวเรามารับฟังกันช่วงหน้านะครับ
ครับ
การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองทางเลือกใหม่ในการระงับข้อพิพาทยุติธรรมด้วยดีถูกกฎหมายเรียบง่ายได้ผลเร็วสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรี ก็สวัสดีคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังนะครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับในช่วงแรกนะครับน้องแบงค์นะครับก็ได้เล่าเกี่ยวกับที่มาที่ไปของอุทธรณ์คดีในวันนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาฟังกันต่อนะครับว่าศาลปกครองสูงสุดท่านจะวินิจฉัยว่าอย่างไรนะครับ
ครับ
ซึ่งเมื่อศาลจังหวัดนะครับมีคำพิพากษาว่าผู้ฟ้องคดีมีความผิดฐานร่วมกันบุกรุกเข้าไปยึดถือครอบครองลำเหมืองสาธารณะ ซึ่งเป็นที่ดินของรัฐประเภทสาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ประชาชนใช้ร่วมกันตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตราเก้าวงเล็บหนึ่งวงเล็บสอง และมาตราหนึ่งร้อยแปดทวิวรรคสอง และคดีถึงที่สุดแล้ว ผู้ฟ้องคดีจึงเป็นผู้เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำผิดเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยที่ดินในฐานความผิดเกี่ยวกับที่สาธารณประโยชน์แม้โทษจำคุกศาล จะให้รอการลงโทษไว้มีกำหนดสองปีโดยไม่ได้ถูกจำคุกจริงแต่พระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่มาตราสิบสองวงเล็บสิบเอ็ด ประกอบกับมาตราสิบสี่วรรคหนึ่งวงเล็บสองไม่ได้บัญญัติว่า เหตุขาดคุณสมบัติและต้องพ้นจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านจะต้องรับโทษจำคุกและถูกคุมขังอยู่จริงตามคำพิพากษา ผู้ฟ้องคดีจึงต้องพ้นจากตำแหน่งเพราะขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามมาตราสิบสองวงเล็บสิบเอ็ดประกอบกับมาตราสิบสี่วรรคหนึ่งวงเล็บสองแห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว และต้องออกจากตำแหน่งกำนันตามมาตราสามสิบเอ็ดวรรคหนึ่งวงเล็บหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติเดียวกันดังนั้นคำสั่งของนายอำเภอที่ให้ผู้ฟ้องคดีพ้นจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านและกำนันจึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย คำสั่งของผู้ว่าที่ให้ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีโดยให้เหตุผลเป็นอย่างเดียวกันกับคำสั่งของนายอำเภอจึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายเช่นเดียวกันศาลปกครองสูงสุดพิพากษายืนตามศาลปกครองชั้นต้นที่ยกฟ้องคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อรเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
ครับ
ซึ่งคดีดังกล่าวนี้นะครับก็นับได้ว่าเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเลยนะครับ
ครับ
ที่ให้กับผู้ที่ดำรงตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางท้องถิ่นต่างๆนะครับ
ครับ
ได้ยึดถือนะครับปฏิบัติตามกฎหมายโดยไม่เป็นที่ฝ่าฝืนกฎหมายซะเองนะครับสำหรับในกรณีตามที่ยกมานี้นะครับแม้ว่าผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านจะไม่ได้ถูกจำคุกจริงๆนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นผู้เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุด ว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยที่ดินในฐานความผิดเกี่ยวกับที่สาธารณประโยชน์โดยข้อกฎหมายดังกล่าวนะครับมิได้บัญญัติว่าเหตุขาดคุณสมบัติกรณีนี้จะต้องรับโทษจำคุกโดยถูกคุมขังอยู่จริงการที่กระทำผิดและศาลรอการลงโทษย่อมทำให้ตกเป็นผู้ขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามในการเป็นผู้ใหญ่บ้านอันเป็นคนละกรณีกับเป็นผู้เคยต้องรับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดตามที่ผู้ฟ้องคดีกล่าวอ้างอีกทั้งกรณีนี้เป็นการสั่งให้พ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุขาดคุณสมบัติการเป็นผู้ใหญ่บ้านตามที่กฎหมายบัญญัติซึ่งเป็นการพ้นจากตำแหน่งโดยผลของกฎหมายไม่ใช่การกระทำผิดวินัยจึงไม่จำเป็นต้องแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อดำเนินการสอบสวนทางวินัยก่อนแต่อย่างใดครับ
ครับ
ฉะนั้นนะครับผู้ที่สมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านซึ่งต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามอยู่ก่อนแล้วที่จะมาดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านและเมื่อได้รับเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งกำนันแล้วก็คงต้องรักษาการเป็นผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่กฎหมายกำหนดและตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งหากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามภายหลังได้รับเลือกแล้วเนี่ยก็ย่อมจะต้องเป็นเหตุให้พ้นจากตำแหน่งได้นะครับดังเช่นคดีที่พิพาทในกรณีนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งบางท่านเนี่ยพอได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วหรือว่าเป็นกำนันหรือว่าเป็นอบตอะไรแล้วเนี่ยก็อาจจะปล่อยปละละเลย
ครับ
อ่าแล้วก็ปล่อยปละตัวเองอาจทำให้มีการกระทำผิดตามมาในภายหลังได้นะครับ
ครับผม
อันหนึ่งนะครับในการฟ้องขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งให้พ้นตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านผู้รับคำสั่งจะต้องนำคดีมาฟ้องต่อศาลภายใน เก้าสิบ วันก่อนนะครับนับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดีตามมาตรา สี่สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองซึ่งการฟ้องเพิกถอนคำสั่งดังกล่าวอันมีลักษณะเป็นคำสั่งทางปกครองก่อนที่จะนำคดีมาฟ้องต่อศาลกฎหมายกำหนดให้ต้องอุทธรณ์คำสั่งนั้นโดยยื่นต่อนายอำเภอภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ตนได้รับแจ้งคำสั่งดังกล่าวนะครับโดยเมื่อนายอำเภอนะครับได้รับเรื่องแล้วจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันก่อนนะครับ นับแต่วันที่ได้รับอุทธรณ์หากไม่เห็นด้วยกับคำอุทธรณ์ไม่ว่าทั้งหมดหรือว่าบางส่วนนะครับให้รายงานความเห็นพร้อมเหตุผลไปยังผู้ว่าซึ่งเป็นผู้มีอำนาจพิจารณาคดีอุทธรณ์ โดยผู้ว่าต้องพิจารณาอุทธรณ์ให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับรายงานสิ่งที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับตามมาตรา สี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับซึ่งเมื่อครบกำหนด หกสิบ วันดังกล่าวแล้วหากผู้อุทธรณ์คำสั่งยังไม่ได้รับแจ้งผลการพิจารณาของผู้ว่าและไม่มีการแจ้งขยายระยะเวลาพิจารณาอุทธรณ์จะถือว่าวันที่ หกสิบเอ็ด เป็นวันที่รู้หรือควรรู้เหตุแห่งการฟ้องคดีและนับเป็นวันแรกที่เริ่มใช้สิทธิฟ้องคดี ซึ่งจะต้องยื่นฟ้องต่อศาลภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันดังกล่าวโดยไม่ต้องรอคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของผู้ว่าอีกต่อไป และแม้ในเวลาต่อมาจะได้รับแจ้งผลการพิจารณาอุทธรณ์ของผู้ว่าก็ไม่มีผลทำให้วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องขอให้เพิกถอนคำสั่งของนายอำเภอดังกล่าวเปลี่ยนแปลงไป อย่างไรก็ตามนะครับในกรณีที่หากต่อมาผู้ว่าได้มีคำวินิจฉัยยกอุทธรณ์และแจ้งให้ทราบย่อมถือเป็นคำสั่งทางปกครองที่ผู้อุทธรณ์ยังคงมีสิทธิ์ที่จะฟ้องคดีต่อศาลเพื่อขอให้เพิกถอนคำวินิจฉัยดังกล่าวได้นั่นเองนะครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นเรื่องราววุ่นๆของผู้ใหญ่บ้านอีกหนึ่งคดีนะครับที่
ครับ
นำมาฟ้องกันนะครับเรื่องราวในวันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านซะโดยตรงเลย
ใช่ครับ
ที่พอเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ดันมาทำความผิดซะเอง
ครับ
ทำให้ขาดคุณสมบัติการเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับจนต่อมากลายเป็นการพ้นจากตำแหน่งนะครับนี่ก็เป็นสาระน่ารู้นะครับอุทธรณ์คดีที่ผมและน้องแบงค์นะครับ
ครับ
ได้นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับพวกเราก็ขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับช่องทางในการติดต่อสื่อสารของศาลปกครองเพชรบุรีของพวกเราไว้เล็กน้อยก่อนนะครับอย่างแรกเลยนะครับช่องทางในการฟ้องคดีนะครับทุกท่านสามารถฟ้องคดีได้นะครับโดยสามช่องทางด้วยกันในช่องทางแรกนะครับทุกท่านสามารถเดินทางมาด้วยตนเองนะครับที่ศาลปกครองเพชรบุรีนะครับซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอชะอำตำบลชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับหรือในช่องทางที่สองนะครับทุกท่านสามารถฟ้องโดยส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนจ่าหน้าทองถึงศาลปกครองเพชรบุรีนะครับที่เลขที่ เก้าแปดศูนย์ทับเก้าแปด ถนนเพชรเกษมตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับนับว่าสะดวกสบายทีเดียวนะครับซึ่งเป็นช่องทางที่ศาลปกครองของพวกเรานะครับเปิดให้ใช้บริการใหม่ล่าสุดเลยนะครับซึ่งเป็นช่องทางการฟ้องคดีทางออนไลน์นะครับซึ่งทุกท่านนะครับสามารถเข้าไปในเว็บ admincourt dot go dot th นะครับทางด้านขวามือนะครับจะมีแบนเนอร์ในการลงทะเบียนนะครับและก็เขียนคำฟ้องออนไลน์ได้เลยนะครับและในส่วนของการ มีข้อสงสัยหรือสอบถามต่างๆเนี่ยเรามีช่องทางไหนบ้างครับที่จะติดต่อศาลปกครองเพชรบุรีครับน้องแบงค์
ครับผมก็อย่างช่องทางแรกนะครับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับสามารถโทรมาที่ศาลปกครองเพชรบุรีนะครับที่เบอร์ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับและช่องทางที่สองนะครับทุกท่านนะครับสามารถ inbox นะครับมาที่เพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งก็คือตัวผมเองนะครับก็จะคอยตอบในข้อซักถามของท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ inbox เข้ามาสอบถามกันนะครับและช่องทางที่สามครับนั่นก็คือช่องทาง ไลน์กลุ่มอบรมสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีครับโดยตัวกระผมเองก็จะมีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆคดีอุทาหรณ์ต่างๆที่มีความน่าสนใจนะครับคอยประชาสัมพันธ์ให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบกันครับ
ครับและในวันนี้นะครับพวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังกันไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าในเวลาเดียวกันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ